มาดูช้อปปิ้งนะเราก็ไปเฟ้นหาครีมที่เจ๋งๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครีมรกปลาแซลมอนจ้า เป็นส่วนผสมเนี่ยเรียกได้ว่า counter brand เลยก็ได้นะฮะพอใช้เนี่ยจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยเออมันมั่นใจไงนะอันนี้คือรู้สึกว่าธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับแล้ววัยหกสิบกว่าปีก็มีจ้ะ
โอ้สวยขึ้นเลยอ่ะ
โอ้
ให้ดูครับนี่ครับเป็นวัยเกษียณครับ
อืม
ฮะ
นี่
เดี๋ยวนะนี่หก
อืม
เดี๋ยวก่อน
สิบหรอ
ถูกต้องอยากเป็นคนวัยหก
นะ
นี่
สิบแล้วไม่ได้ซื้อครีมมาสองเดือนวันนี้หยิบมือถือให้มั่นเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นที่
เรียกคุณป้าไม่ถูกเลยอ่ะ
ไม่ได้น
เออ
หน้า
ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้นะ
เด็กมาก
ต้องซื้อแล้วนะ
ใช่
เอออ่ะ
เออ
สารสกัดเขาเนี่ยมี สี่ ตัวหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
มาจากประเทศญี่ปุ่นหนึ่งและก็คือ Salmon Placenta นะคะ และ สาม ตัวนี้มาจากที่ฝรั่งเศสนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hyaluronic นะคะ หรือว่าแพลงก์ตอนนะ แล้วก็รวมไปถึงโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยชื่อทั้ง สาม อันนี้ถ้าหากว่าไป counter brand ต้องซื้อแยกกัน
สี่ตัว
อ่าซื้อแยกกัน สี่ กระปุกแบบนี้
อืม
แต่ว่าเนี่ยอยู่ในกระปุกเดียวเท่านั้นนะคะ ในวัย สี่สิบ ของบีเองนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยถ้าสแกนบนใบหน้าก่อนหน้านี้นะ
นี
เส้น่ขึ้นเยอะมาก อันนี้คือใช้มาแล้วไม่ถึงเดือนนะ
เออ
นี่คือรู้สึกเลยว่าแต่งหน้าอ่อนๆก็พอแล้ว
เออ
อ่านี่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มั่นใจรู้สึกว่าผิวเราชุ่มน้ำมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
นี่ครับ
ก็ลืมไปหาหมอเลยว่าจะไปหาหมออยู่เหมือนกันถ้าเส้นๆเยอะๆแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ลืมไปเลยอ่ะให้ดูเลยนะคะจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เนี่ย
อา อ๋อดีเลย
ดูเหมือนจะเข้มข้นนะแต่เขาซึมเข้าผิวง่ายมากอ่ะให้
เออ
โอ้ดี
โอ้โห
ดูนี้
มากเลย
ถ้ายังไม่มั่นใจครับให้ไปดูภาพโรงงานเพราะว่าตัวนี้นะครับผลิตในโรงงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเฉพาะครีมรกปลาแซลมอนเลยแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของจุดด่างดำเรื่องของจุดแดงนะครับหรือว่า
ใหญ่โต
ความไม่กระจ่างใสโรงงานใหญ่โตมโหฬารมีทุกอย่างนะครับจีเอ็มพี
ได้มาตรฐานนะ ออย
มาตรฐานนะครับนี่นะฮะโรงงานอย่าง
เต็ม
โอ้
ดีนะครับแล้วมาเจาะของแถมหน่อยครับพี่
อืม
ค่
บีครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น
ะ
นี่
essence นะคะ ที่เอาไว้ทาเขาเรียกว่าก่อนปรับสภาพผิวก่อนที่จะลงเซรั่มอีกทีนึงดูให้ดู
เออ
อ๋อ
เนื้อเนี่ยค่ะนี่เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้เองมีความยืด
โอ
โอ
เห็นไหม้
ย้
ใช่คือเขามีความเข้มข้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
เออ
อ้อ
นี้นะคะ ดีมากนะ เห็นว่าเป็นแบบนี้นะ จะเหนอะหน้าไหมไม่เลยนะพอเราเกลี่ยไปแบบนี้เขาแป๊บเดียวเขาซึมเข้ากับผิว
ครับ โอ้นี่ผม
โอ้
เลยนะคะ
ขอรอยบ้างสิ
ดีมากเลย
ใช่
ขอขอบ้างสินี่ผมเพราะว่าช่วงนี้สเปซร้องไห้ตอนดึกๆบ่อยเดี๋ยวขอก่อนแล้วกันเนี่ยเราทาไปอย่างนี้เลยนะครับ
ได้ได้ได้ อ่า
คุณผู้ชายก็ทาได้
ใช่ไม่แล้วจะบอกว่าตัวแรกที่ขายที่จัดโปรโมชั่นนะเขาทาคอได้ด้วยนะคือเหมาะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆผิวคอนี่บางทีก็ทาไม่ได้นะแต่ว่าตัวนี้ทาได้นะครับแล้วก็เอาเฉพาะ wrinkle นะ
อุ๊ยหน้าวาวขึ้น
ดูหน่อย
แบบนี้เออ
มาเลยอะ
เออ
นี่สบายใจแบบนี้นะนี่นานๆมาจัดโปรโมชั่นทีนะครับนี่คือรกปลาแซลมอนที่อยู่ในเป็นเรียกได้ว่าขายในห้างดังนะครับวันนี้ทั้งหมด
ใช่
ห้าพัน กว่าบาทเซตนี้นะใช้ได้เกือบครึ่งปีนะเป็นตัวเซรั่มเข้มข้นเป็นขวดแบบนี้สองขวดนำเข้าจากทั้งฝรั่งเศสญี่ปุ่นนะครับจ่ายแค่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ผมทาใต้ตาแล้วก็สบายดีจังเลยนะหลับเออเดี๋ยวผมหลับก่อนนะปลุกด้วยเดี๋ยวปลุกด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะมันซึมเข้าไปเลยจริงๆ
โอ๊ยอย่าเพิ่ง
อ้าว
เรียกว่าโปรดีแบบนี้นะคะต้องรีบจัดไปคุณผู้ชม